โอ้นี่ครับต้องหา มุมอยู่ได้ดีๆครับเดี๋ยวจะเล่นต้นใหญ่ดูครับ โอ้โห นี่ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับบ่าวโยครับ เมื่อวานนี้ดูอาจารย์ไปแล้วครับวันนี้มาดูลูกศิษย์ครับ ล้มมา คนกวางถนนกันครับ แต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย ล้มไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า ล้มมาเยอะแล้วนะครับ นี่ครับโดรนนี้ก็จะเป็นโดรนต้นใหญ่ๆแล้วนะครับ จัดหนักจัดเต็มครับกับทีมงานโจตะวัดใจ โอ้ ยัง ว้าว เอาละเล่นต้นใหญ่ครับ โอ้ เดี๋ยวดูครับ โอ้ ได้แรงเหมือนกัน พักเที่ยงเสร็จแล้วนะครับลุยกันต่อ เมื่อกี้นี่พักเที่ยงไปนะครับ โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ใช้ได้ แต่ว่ากิ่งมันจะเยอะไปหน่อยนะครับ กิ่งนี่จะเยอะไปหน่อย นี่ครับเดี๋ยวจะดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็ใช้ได้ครับ ก็เราจะไล่ตายดูทุกเกือบทุกปีมานะครับหลังปีใหม่ เปิดปีใหม่เปิดแปลงใหม่ เปิดปีใหม่เปิดแปลงใหม่ครับ หลากหลายที่มัน ครับเดี๋ยวจะเล่นต้นนี้ครับ เกี่ยวต่อหลังครับเกี่ยวต่อหลัง โอ้ย แน่นแน่นแน่น ไปครับไป นี่ครับ มันอยู่ข้างสายไฟด้วยนะครับเนี่ยอันตรายมาก ลมแล้วครับลมแล้ว เอ้ ดินนี่สวยมากครับ ร่วนดินดี ต้นเตรียมครับต้นเตรียม นี่ครับเดินเบาครับไม่ต้องรีบเพราะว่า ลงมาเยอะแล้ว โอ้ ไหลเลื่อนนะ ปั๊ม ไม่โอ้ ปิ๊กปิ๊กครับปิ๊กปิ๊ก ก็เรียบร้อยไปครับโอเคพอตอนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ